อย่างคืออะไรเนี่ยพี่แจงให้พี่เปาฟัง
SMD อะไรไม่ยอมรับในตัวมึงวะ
ตอนผมใส่สีดำเนี่ยพี่เปาพี่ตอนนั้นอะ
ไม่ยอมรับตรงไหนมึงเก่งจะตายบ้า
ถ้าผมเป็นโอเวอร์อะเขาจะไม่เก็บค่าสีสูทผม ถ้าผมเป็นลายลักษณ์อะต้องจ่ายค่าสูทแก๊งต้องจ่ายค่าสีสูทสีดำแล้วก็วันที่พี่ตอนมาเปลี่ยนเป็นสีขาวอะพี่ต้องเก็บอีก3 ล้านนะผมก็เลยถามน้องกันว่าอ้าวสรุปจะเก็บต่อหรออีก3 ล้านใช่ไหมพี่เข้าใจปะพี่ไม่ได้เสียดายหรอก9 ล้านอะความรู้สึกพี่นะฮะที่พี่รู้สึกอะ
เอางั้นก็นั้นเดี๋ยวพี่ไปแล้วกันเนาะ พี่ไปแล้วนั้นเราก็คุยกันเลยกันเรื่องสีสูทแล้วเนาะเดี๋ยวพี่ไป
อะไรมันไม่ใช่ครับพี่เกโอ้พี่ว่าไงหมึกน้องชาย
สวัสดีครับพี่โกโก้
ฮะ
จำได้ไหมจำมันได้ไหมพี่โก
ไหนใครนะเขาฟังเสียงหน่อย
สวัสดีครับพี่โกโก้
ฮัลโหลล้อหลอกกันได้เห็นไหมเนี่ย
สวัสดีครับพี่ กู
อ๋อเขารุ่นใหญ่นะกูบอกให้
เออเขาอุ้มกูเลยอะเดี๋ยวกูดิดด้วย
ฮัลโหล
ถามพี่โก
อ๋อกูจำได้แล้วไอ้หมอ
ไอ้หมอไหนวะ
ก็กลับมาที่ผมจะชวนพี่ตั้งแต่
พี่โกดูมันจะดึงตัวผมเนี่ย
รอไอโนเข้าก่อนค่อยตีทีเดียว
ทุเรศ
ฮะ
แล้วจะตีผมทำไมอ่ะ
ไม่พี่ไม่ชอบไอโนไงไอหมึกมึงจะไอโนเข้ามึงจะไอโนอยู่เอ็ม
มันไม่ยอมเข้าเนี่ยมันไม่ยอมเข้าผมก็
ไม่จะเอาไอโนเข้าไหม
ผมไม่อยากเอาเข้าแต่มันไม่มา
ไม่ก็ถามเอาเข้าไหมมึง
เนี่ยเขาบอกเขาจะตีอยู่เนี่ยมึงจะเอากูเข้าจริงเหรอเขาจะตีแล้วนะมึง
ไม่กูถามเลยมึงจะเอาไอโนเข้าไหม
ใจเย็นๆคุยกันได้โก
ไม่พี่ผมไม่ชอบไอโนจริงเว้ยพี่เปาพี่ใครก็ได้ไหมพี่จริง ผมคือผมไม่ได้มีอะไรเสียไม่ได้เลยแต่ให้โนเข้าผมซัดเลยพูดจริง
ทำไมอ่ะพี่
พี่ไม่ชอบไอโนมันชอบล้อหลอกพี่เว้ยมันชอบแบบเวลาคุยกับพี่มันชอบยิ้มอ่ะพี่ไม่ชอบอะหมึกจริงเลย
เขาเป็นคนอารมณ์ดีพี่
เอาแล้วโกเวลาโกคุยกับพี่โกก็ยิ้มเหมือนกันไม่ใช่หรอ
ไม่พี่ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่พี่เปาพี่ คืออะไรเนี่ยพี่ไปถึงอะไร
ก็ต่างคนต่างยิ้มให้กันไงก็มีอะไรไง เออ
ผมชอบพี่ตอนนี้แหละพี่เปาผมไม่ได้จากคนต่างยิ้มพี่
ก็ต่างคนต่างยิ้ม
เหมือน
ขำจริงๆก็ต่างคนต่างยิ้มไงน้อง
ถูกครับพี่ต่างคนต่างยิ้มถูกครับ
เขาเล่นปมกวนอยู่เนี่ยจุบปะจุบ
อะไรคือจุบปะจุบวะ
ไม่ไอตอมมึงไปยืนหลังเมื่อกี้มึงไปยืนหลังไอโนเพื่อ ฮะ
เปล่าครับ
เพื่อ
ไม่มีเฉยไม่มีอะไร
ไม่ผูกพันหรืออะไรคิดถึง
ไม่ใช่แต่ทักทายหมองานไปหวัดดีเฉย
อ๋อ
กลับไหมล่ะ
กลับไหมล่ะเอาไหม
โอ้ใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยกันก็ได้ เสียงคงเสียงแข็งอะไรกันเรา
ไม่น้องในแก๊งผมมันชอบเป็นอย่างนี้ไหมพี่มันชอบเป็นอย่างนี้แหละไอมันชอบแบบผูกพันนะพี่เวลาแบบมาจากที่ไหนมันชอบผูกพันผมไม่ชอบพี่ผมไม่ชอบเลยมันชอบเป็นอย่างนี้พี่
อืม
มันเหมือนจะแบบว่ามันจะแบบสองแฉกใส่ผมอะน้องในแก๊งมันชอบอย่างเงี้ยพี่มันรับหลังผมอะ
อ๋อใจใจ อืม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 
ใช่ไหมตอมน้อง ฮะตอมเลยไงไปไหมสรุปไปไอโนมาเอามึงกลับไปเนี่ยไปไหมเนี่ยซาเบียไปไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ไม่กลับครับ
อ๋อ
ไม่กลับครับพี่
ไม่รู้
ยังไงเนี่ยมึกน้องเอาไอโนเข้าไหมเนี่ยเอาไอโนเข้าไหมเนี่ย
ครับพี่ มันไม่มามันไม่มามันไม่มามันไม่รักผมแล้ว
เอ้า
ไม่เหมือนเดิมแล้ว
เออเอามันเข้าทีว่ะจริง
เอ้า แล้วพี่จะตีผมทำไม
546
พี่ไม่ชอบมึงยิ้มมาโนมึงชอบยิ้มนะคุยกับพี่อ่ะพี่ไม่ชอบเลยน้อง
เอ้า เอ้าผมทำอะไรผิดอ่ะ
ก็คุยไปยิ้มไปเป็นเรื่องปกติไงใช่ไหมล่ะ
เอายิ้มให้กันเดี๋ยวพี่น้องแลกยิ้มนะพี่เนาะใช่ไหม
อืม เออแล้วก็แลกยิ้มแลกยิ้มไงใช่
ทำไมคำพูดมันดูแปลกๆเรื่อย
เออ ต่างคนต่างยิ้มให้กันไงก็ปกติไงใช่ไหมล่ะโก
ก็ถูกครับพี่
ใช่ครับน้องชาย
ยิ้มแลกยิ้มนะพี่เนาะ
ใช่
ไอ้หมึกเอาไอ้ฟาวไหมสรุปเนี่ยสล็อตยังว่างอยู่ไม่ใช่เหรอไอ้ฟาวไหม
ลูกชายผมอยู่กับพี่อะดีแล้ว
เอาไปถือพี่อยากให้เลยน้องอะ พี่แถมเงินให้100 ล้านด้วยไหม
โอ้พี่ทำไมมันไม่ดีมันเป็นเด็กเนี่ยรักขนาดนั้นเลยเหรอ
200 ล้านนะ 200 ล้าน200 ล้าน
ไม่เอาแต่100 ล้านละตอนนี้แก๊งต้องการเงินพี่
เอาแต่ละล้านเหรอเอาจริงไหม
เอา
ไปคุยที่สภาเลยเอ้ยฟาว
ๆไม่
ฟาว
คนละ100 ล้านป่ะอันนี้มึก
เรื่องอะไรวะกูงงกูไม่เข้าใจ
ฟาวฟาว
มึก
อะไรเลย
มึกมึก
น้อง
อะไรวะเนี่ย
เขาอย่างนี้แหละพี่โกะเขาเป็นอย่างนี้แหละพี่ว่าไงโน
200 ล้าน
คนละ100 ล้านคนละ100 ล้านแล้วนะไม่ใช่100 ล้านอันนั้นนะที่เงินอะ
มันคืออะไรไม่เข้าใจ
100 ล้านนู่นป่ะ
อ๋อกูเข้าใจละ
มึงเข้าใจถูกปะเนี่ย
โหลมือโหลมือไอ้ฟาวไม่ตอบพี่เลยเป็นไรไม่รู้อะ
เออเข้าใจเข้าใจกูเข้าใจ เออมันอยากอยู่กับพี่แหละพี่โกะสรุปพี่จะกลับมาใส่กับผมไหมเนี่ยผมกลับมาใส่แล้วเนี่ย
ไหนสีดำมานะ
เออใส่เลยก็พี่บอกผมกลับมาจะเปลี่ยนกลับมาเปลี่ยนด้วยกันเนี่ย
ไม่เอาหรอกมือ
มาเปลี่ยนเลย
มึงก็รู้พี่โดนอะไรบ้างไม่เอาหรอก
ก็อะไรอ่ะ
หลายอย่างน้อง
อย่างคืออะไรเนี่ยพี่แจงให้พี่เปาฟังพี่เปาช่วยพี่แก้ปัญหาได้
เออแจ็คมึงฟังคนเดียว
แต่ว่าพี่เปาเป็นผู้ใหญ่แล้ว
เดี๋ยวจะนะถือว่าถือว่าถ้าถือว่าพี่เปาอยู่แล้วกันเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันน้องๆโอเคไหม
อ่าอ่า อ่าอ่า
ไม่คือมันก็ไม่ได้แบบมีใครยอมรับในตัวพี่ไงถูกไหมล่ะ
ใครไม่ยอม
เอ็มดีอะ
ฮะ
อ่ะพี่เปาเคลียร์เลย
SMD อะไรไม่ยอมรับในตัวมึงวะ
ตอนผมใส่สีดำเนี่ยพี่เปาพี่ตอนนั้นอะ
ไม่ยอมรับตรงไหนมึงเก่งจะตาย บ้า
เอ้าผมคุยกับพี่ต๊อดมาตอนแรกอะพี่วันแรกที่ผมเข้ามาที่นี่เลยตอนที่ผมเป็นนามโอเวอร์พี่จำได้ไหม
เออ อ่า
คือพี่ต๊อดบอกผมว่าถ้าผมเป็นโอเวอร์อะเขาจะไม่เก็บค่าสีสูทผมแล้วก็ให้ผมใช้สีสูทให้ผมใช้สีดำได้เลยแต่ว่าถ้าผมเป็นลายลักษณ์อะต้องจ่ายค่าสูทแข็งต้องจ่ายค่าสีสูทสีดำ
อ่า อ่า อ๋อเรื่องมันก็แล้วแล้วไปแล้วไปแล้วแล้วไปแล้วไงไม่ได้มีอะไรหรอก
ผมก็จ่ายไป3 เดือนอ่ะใช่อันนี้เรื่องแรกพี่ก็แล้วไปแล้วถูกไหมพี่ใช่ไหม ถูกไหมพี่แล้วเสร็จปุ๊บ
อ่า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 
พี่ตอนก็ไม่ได้เก็บผมเดือนสุดท้ายเดือนที่3เนี่ยผมก็นึกว่าโอเคพี่ตอนยอมรับในตัวผมแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
แล้วก็วันที่พี่ตอนมาเปลี่ยนเป็นสีขาวอะพี่ เขาให้แบบว่าให้รัฐมาบอกกับผมว่า ต้องเก็บอีก3 ล้านนะผมก็เลยถามน้องกันว่าอ้าวสรุปจะเก็บต่อหรออีก3 ล้านใช่ไหมพี่ แล้วพี่ตอนก็บอกว่ามันก็ต้องเก็บแหละเพราะว่ามันอยู่ในข้อตกลงที่เราคุยกันไว้ก็คือวนกลับไปเรื่องแรกพี่นึกออกไหมพี่
อ่าฮะ
อ่าฮะแล้วพี่ตอนก็บอกว่าพี่ตอนก็บอกผมว่าวันแรกที่เราคุยกันนะบอกว่าพี่อยากให้เราใช้นะแต่ว่าน้องๆในแก๊งไม่โอเคกับที่แบบว่าพวกผมมาใส่สีดำแบบว่ามันยังไม่คู่ควรพี่
ใช่เหรอ
มันใช่พี่ใช่ครับผมมันก็เลยแบบผมก็จำมาพี่ ผมไม่ได้โกรธนะแต่ผมแค่แบบ ผมถูกกระทำผมก็รู้สึกอะพี่ถูกปะล่ะ
เข้าใจในมุมพี่ละงั้น
ถ้าให้กลับไปใส่เฉยๆมันก็ยังไม่พี่ก็ไม่สบายใจอะเอาจริงๆหมึกเข้าใจปะพี่ไม่ได้เสียดายหรอก9 ล้านอะ ที่พี่จ่ายให้เสียไม่ได้ไปมันเล็กน้อยเว้ย ความรู้สึกพี่นะฮะที่พี่รู้สึกอะ สุดท้ายพี่ไม่รู้หรอกว่าตอนนั้นมันเป็นเซตไหนหรือกลุ่มไหนหรือว่าพี่ตอนพูดเองหรือไงแต่ว่าสุดท้ายแล้วคนในแก๊งอะถูกปะล่ะหมึกเราจะเป็นพี่น้องกันหรือว่าพี่รักพี่เปาหรือว่าพี่รักมึงเห็นเหมือนน้องคนนึงถูกปะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะคนในแก๊งก็ต้องมาก่อนพี่พูดถูกไหมล่ะ ถ้าน้องในแก๊งไม่โอเคพี่ตอนก็ต้องไม่โอเคถูกไหมล่ะแค่นั้นเอง
อืม
ซึ่งพี่ตอนพี่พูดกับพี่มาอย่างนั้นอ่ะพี่ก็ต้องเข้าใจแล้วว่า ไม่ว่ามันจะกี่คนอาจจะมีแค่คนเดียวก็ได้ที่แบบว่าไม่โอเคกับพวกพี่หรือว่าสองคนหรือว่าหลายคนพี่ก็ไม่รู้ไงถูกไหมล่ะ
คิดมากไปหรือเปล่า
เพราะผมคิดมากอย่างเงี้ยพี่ผมถึงมาได้ถึงทุกวันเนี้ยพี่เปาพี่ ผมไม่ได้อะไรกับเสียไม่ได้เลยพี่แต่ว่าแค่แบบถ้าให้กลับไปใส่สีดำผมตอนนี้ผมยังไม่ค่อยพร้อมแล้วก็ยังแบบ เคลียร์ความรู้สึกตัวเองไม่ได้พี่เอาจริงๆเลยพี่เปา เปาเข้าใจในมุมน้องใช่ไหมพี่เข้าใจในมุมผมใช่ไหมครับพี่
เข้าใจเข้าใจแต่ว่าบางทีบางอย่างมันก็แบบมันก็คุยได้ประนีประนอมได้อะไรไงเข้าใจไงพี่เข้าใจหมดแหละแต่ว่าพี่เองอ่ะไม่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเลยอันเนี้ยต้องเท้าความก่อนว่าพี่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเลย
ครับพี่เข้าใจพี่เปาผมก็เลยแบบอธิบายให้พี่ฟังเพราะหมึกก็ไม่ได้อยู่ตอนนั้นเนี่ยได้มีแค่บัส
ใช่
อืมอืมใช่พี่
แล้วก็พี่ตอนแล้วก็ อีกคนสองคนละมั้งไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วว่าใครอยู่บ้างตอนนั้นอะ ตอนหน้าในประเทศด้วยตอนนั้นอะเอาจริงมันก็เสียหน้าพี่เอาจริงเลยตอนนั้นอะ ผมก็ไม่รู้ไงว่าแบบว่าตอนนั้นอะแบบดับเบิลเทนมาพูดอะไรกับพี่หรือเปล่าให้แบบว่าให้ผมให้แบบว่าเรื่องเก็บเงินหรือเปล่าเพราะว่า พอตอนแรกพี่ตอนก็ไม่ได้เก็บแล้วไงหมือเข้าใจปะ แต่พอย้ายสีปุ๊บพี่ตอนก็มาเก็บพี่ก็เลยงงไงว่าแบบแกก็จะไปใช้สีขาวแล้วจะไปต้องตามมาเก็บมันอีกอะไรเงี้ย
โอ้โห
3 ล้านมันนิดเดียวเว้ยหมึกบอกพี่ให้พี่ให้3 ล้านพี่ให้ตอนนี้เลยก็ได้เข้าใจปะมันไม่ได้เยอะหรอก3 ล้านอะถูกไหมล่ะ
โอ้โห
แต่ความรู้สึกไงของพี่อะ
โอ้โห โอ้โห ไอ้หมึกก็เป๋คอยดูดิกูเป๋เลยไอ้หมึกยังเป๋เลย กูไม่ได้พูดอะไรนะกูไม่ได้เริ่มนะ
มึงคิดว่าไงควรเป็นยังไงอะ
ไม่รู้อ่ะพี่
ไม่อยากให้พี่ใช้สีดำอยู่ไหม
ว่าพี่น่าพี่เออผมว่าพี่น่าจะคิดมาแล้วแหละ ก็อยากให้กลับมาใช้ด้วยกันเพราะพี่ก็เหมาะกับสีดำอยู่แล้วไง ก็เลยชวนเพราะว่าตอนผมจะชวนตั้งแต่ผมกลับมาใช้แล้วแต่พี่ไม่อยู่ไงตอนนั้นอะ หลังมาตัวผมเองก็ไม่ค่อยได้เข้าเมืองแต่เพิ่งกลับมาเข้าเนี่ยเจอก็เลยบอก
แล้วมึงคิดว่าเสียไม่ได้คู่ควรสีดำไหมล่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่ผมแล้วแต่พี่ตอนเลยผมยังไงก็ได้
โยน
ผมก็ใส่เขามาตั้งแต่สีน้ำเงิน สีดำสีขาว
มันเจ็บว่ะมันคมอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้ว่ะ สุดท้ายเรื่องวันนั้นพี่ก็เล่าให้น้องๆในแก๊งพี่ฟังก็ได้ปะมันหลายๆคนมันก็แบบ
อืม
มันก็ไม่ค่อยโอเคกันแหละ กับเรื่องวันนั้นนะกับเรื่องกับแค่เรื่องสีสูทไม่ได้แบบว่ากับ ตัวเสียไม่ได้หรือว่ากับเรื่องคนน้องๆในแก๊งหรืออะไรก็เราไม่ได้มีปัญหากันอยู่แล้วไงถูกปะล่ะตั้งแต่แรกอะ
เข้าใจพี่
ต้องถามยูมิดิถูกปะล่ะลูกพี่
อืม
หืม <coughs> ยูมิ
อืม
ถูกไหม <coughs> ถูกไหม ลูกพี่
ถูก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 
นะ
นี่ขอพูดนะโกจริงๆมันก็
โอ้ยเหี้ย
ในมุมมองที่ของแบบคนเพิ่งมาก็เข้าใจโกนะว่าแบบว่ามันเป็นเรื่องที่ พี่ตอสหรือว่า SMD มันทำตั้งแต่อดีตก็มันไม่ผิดหรอกมันอยู่ที่โกเลือกเลย choice ของโกอะ อาจจะยังไงกับพวกแบบ SMD ด้วยตรงเนี้ย
ไม่แล้วถ้า
มันก็แบบเป็นสิทธิ์ของโกเลย
แล้วมันจะโอเคกันทั้งสองฝ่ายเหรอถูกไหมล่ะ
จริงๆเราก็ต้องถ้ามันก็ต้องหาตรงกลางกันอะโก
เพ ราะสุดท้ายแล้วโกต้องเอาน้องๆในแก๊งหรือเอาเพื่อนของโกมาก่อนถูกป่ะเบิร์ดถูกไหม
เข้าใจนะเข้าใจ คงอาจจะต้องหาตรงกลางกันนั่นแหละเอาแบบว่ามันต้องเป็นสิ่งที่โกเลือกได้อะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งโกถูกกระทำมาก่อนไง มันก็เป็นสิทธิ์ที่โกจะโต้กลับอะ เป็นสิทธิ์ของโกอยู่แล้วอะ ส่วนทางนี้ก็ต้องยอมรับแบบ ผลกรรมอะเข้าใจปะมันก็คงเป็นแบบนั้นแหละ
แต่พี่ก็คงยังไม่มีแผนใช้เร็วๆนี้หรอกหมึกจริงๆนะสีดำอ่ะ เห็นหมึกถามพี่แบบว่าเมื่อไหร่จะกลับมาใช้การอะไรเงี้ย
เข้าใจเราคุยไว้ตอนนั้นไงตอนที่ทั้งพี่เปลี่ยนผมเปลี่ยนไงอืม
ถูก แต่พี่ก็ไม่ได้รับปากหมึกนะพี่ก็แค่พูดเพราะว่าพี่พูดในมุมของพี่คนเดียวไง
เข้าใจ นั่นแหละพี่ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้ผมแค่ไม่ลืมเฉยๆว่าเราคุยอะไรกันไว้
หมึกอยากให้สีดำไหมล่ะ
อะไรนะครับ
อยากให้พี่ใช้สีดำไหม
ไม่รู้ว่าผมเห็น
ถามตัวหมึกอ่ะพี่ถามตัวพี่ถามตัวหมึกถามแค่หมึกคนเดียวเลย
ตัวพี่อ่ะผมเห็นตัวพี่ใช้สีดำโดยตลอดไง
เข้าใจพี่ถามหมึกเนี่ย
ไม่เคยเจอพี่เป็นสีอื่นไง
พี่จะถามหมึกเนี่ยว่าหมึกคิดว่าอยากให้พี่ใช้สีดำไหม
ตัวพี่อะยังไงอ่ะ
พี่อยากใช้อยู่แล้วก็ถึงบอกพี่ใช้สีดำมาทั้งชีวิตน้อง
มันพี่ที่พี่ไปพูดคือ
อืมใช่เพราะผมก็น่าจะรู้จักพี่มาผมก็เห็นพี่อย่างนี้มาตลอดไง
ถ้ากูพูดไปแล้วเดี๋ยวมันกูกลัวว่าถ้ากูพูดแล้วมันผิดรูปไงเป็นผิดเหลี่ยมไงมันจะเสียเหลี่ยมกันหมดไง
ปกติพี่ก็ใช้สองแก๊งตลอดนะ
มึงเข้าใจกูป่ะ
อยู่ที่นู่นพี่ก็ใช้กับแค่ NTR แก๊งเดียวนะ
อืมอืมใช่
ปล่อยให้เด็กไปคุยกัน
แล้วมันก็แบบว่ามันก็หลายอย่างกว่าจะแบบว่า พี่ก็ให้ NTR เปลี่ยนเป็นสีแดงจำได้ไหมตอนนั้นอะ
เออจำได้จำได้พี่ มาใช้กับผมอยู่สีแดงตอนนั้น
สุดท้ายแล้ว หมึกจำได้ไหมว่าสุดท้ายแล้วที่มันจบเป็นสีดำด้วยกันเพราะอะไรอะตอนนั้นอะ
จำได้พี่
เพราะมันก็ต้องตีกันจนกว่าจะรู้สึกว่า มันไม่จะเป็นต้องมีอะไรต้องพิสูจน์แล้วถูกปะล่ะสำหรับสีดำสองเมืองไอ้สองแก๊งในที่นู่นนะถูกปะล่ะ
ใช่ใช่ใช่เห็นอยู่
แต่มันแค่สองไงแต่ตอนนี้พวกมึงก็มีสองแก๊งแล้วนี่ไม่ต้องมีพวกพี่ก็ได้ถูกไหมล่ะ
ชิบหายไม่มีข้าวไอ้โน
ไอโนเลขอะไรน้อง
388ครับพี่
388มึงพูดก็ได้ไอ้เหี้ย
เออไม่ขอพี่วะ
มันก็พี่กำลังตึงว่างั้นผมอันนี้ให้พี่ผมไม่ได้ใช้พี่กระเป๋าอะไร
พี่เหรอ
เออพี่กระเป๋าอะไรพี่
515โน
เฮ้ยไม่ใช่ผมกิฟอะไรให้วะเนี่ย
อ้าวล้อหลอกเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมกูบอกแล้วมันชอบเป็นอย่างนี้เว้ยไอโนเห็นไหมเนี่ย
ไม่ใช่ผม
แม่กูรู้สึกเนี่ยโนมันดูให้โทรศัพท์กูมาเพื่อ
ไม่ผมไม่ใช่ <laughs> ผมไม่ใช่
โนเพื่ออะไรอันเนี้ย
นี่ผมจะให้อันนี้
แห
ผมพูดจริงเอาเมื่อกี้มันเป็นโทรศัพท์ได้ไงไม่รู้ผมพูดจริง
มโนก็
พี่แต่ผมขอโทรศัพท์คืนผมไม่มี
อ้าว
388ผมไม่ได้จะให้โทรศัพท์ใช่โทรศัพท์พี่ทำไม ขอบคุณครับ
เมื่อไหร่อะโนเมื่อไหร่ซาเบียมาลงที่เนี่ย
ซาเวียซาเวียลงที่นี่อะนะ ไอ ซาเวียเหมือนยามประจำวัดแล้วว่าพี่ให้มันอยู่วัดอะดิ
เอ้าก็ถามดูมาเล่นกันสนุกๆที่นี่เป็นไรไปอะ
โอ้ นั่นต้องถาม
เปลี่ยน บรรยากาศบ้าง
คนที่ตัดสินใจได้เรื่องนี้มีคนเดียวเลยพี่ต๊อปไง จะไปตามพี่ต๊อปคนเดียวเลย
อะไรก็พี่ต๊อบมึงก็ไม่รักกูแล้วไง
ไม่ใช่หมึกอันนี้กูจะพูดตรงๆอันนี้กูพูดตรงๆนะ
ก็ไม่เหมือนกันตอนนั้นแล้วไง ไม่ฟังกูงอน
ไม่ฟังไอ้ควายนี่ แก๊งมึงอ่ะมัน top แล้วเว้ย มึงไม่ควรจะมางอคนมึงควรจะไปหาคนที่แบบ เขาแบบตั้งใจจะเข้าแก๊งมึงอะมึงไปนั่งหาแบบนั้นดีกว่ามึงไปนั่งงอคนเพื่อเอาคนอื่นเข้ามันไม่ได้หรอกเว้ย มึงแก๊งมึงโตแล้วอะโตมากๆแล้วแบบ top เลยอะ
ไม่หรอกู offer ไปหาแค่มึงคนเดียวกู offer ไปหาแค่มึงคนเดียวคนอื่นไม่มี
ก็นั่นแหละ กูถึงบอกว่าให้คนที่แบบ
โนเอ้ยหมึกฟังพี่นะหมึกฟังพี่นะรู้ไหมทำไมพี่ถึงไม่ชอบทำไมพี่ถึงไม่ชอบไอโนรู้ไหมทำไม
มีฝีมืออยากเข้าแก๊งมึงอะ
อ้าวเอาไปพี่
พี่เคยชวนมานานแล้วมันไม่มาเล่นกับพี่ตอนนั้นอะ
ผมบอกพี่โบ๊ทว่าแล้วพี่ชวนผมจริงไหมพี่บอกเปล่ากูพูดเล่น
พูดทีโน
อ้าว
จริงผมพูดจริงพี่ถามพี่โบ๊ทดิ
ให้พูดอีกทีโอเคจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม
พี่อ่ะ ไม่ พี่ไปถามพี่โบ๊ทเลยผมพูดจริงเอ้าผมบอกผมไปไม่ได้หรอกพี่โบ๊ทก็บอกเออกูก็รู้อยู่แล้วแหละกูก็พูดเล่นๆพี่ไปถามพี่โบ๊ทพี่ถามพี่โบ๊ทดู
นี่มัน ไม่มีใครอยากเสียหน้าหรอกเว้ยชวนเวลาไอ้หมึกสมมติว่าชวนนะไอ้โนมาเล่นกับพี่ปะโนบอกว่าผมไปไม่ได้หรอกพี่ถูกปะล่ะโอ้เฮียคนชวนมันก็รู้สึกไม่ดีถูกปะล่ะน้อง
อืม
เอา
ใช่
มันก็ต้องพูดแบบปัดไปอะให้มันจบไปอะถูกปะล่ะ
อ๋อ
คนชวนมันก็คนถูกกระทำมันก็รู้สึกอะคนที่มันปฏิเสธมันก็ พูดได้เว้ยเฮีย พี่เสียความรู้สึกไปแล้วไง ก็ถึงบอกถ้ามึงเข้าเอฟดีกูตีเลยอะ
เอา
กูอยากได้เหมือนกันทำไม
อย่าเข้าเลย อย่ากูเข้าเลยเดี๋ยวอาวุธหาย เอากูแน่แหละ เดี๋ยวมึงก็หาได้คนเก่งๆอ่ะมีเยอะแยะ
งอน
คนที่อยากเข้ากับมึงจริงๆอ่ะเขาจะใช้เวลากับมึงได้เว้ย
คนเก่งๆมีเยอะแล้วอยากได้คนที่ไว้ใจแบบไอโนลินนะพี่โกโอ้โหไอหมึกพิมพ์โคตรดีเลยเฮีย
พี่ความโทรศัพท์ไปถึงวิหนึ่งเลยพี่เปิดแชททันได้ไง
มันส่งมานานแล้วมันส่งมานานแล้วมันส่งมานานแล้วเป็นไร
กูพิมพ์ไปแล้วพิมพ์ไปตั้งนานแล้ว
อันนี้ไอโนลิ
เนี่ยอ้าว
โอเค
ไอหมอโนลินเหรอ
อันนี้จะหาเอาคือจะหาพี่โกหกถูกไหมโน
ไม่ครับไม่ใช่ครับพี่ชาย
จะหาพี่
พี่
อันนี้ไอหมอโนลินเหรอ
เหลี่ยมถูกไหมครับน้องใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับพี่
อ๋อหมอโนลิน หมอโนลินเป็นซาเวียนี่
แต่ตอนนี้สีพี่มันโคตรเท่เลยนะ
ไอซิเวียต่อดิ
ไม่เท่หรอไม่เท่สีดำหรอกน้อง เคยเห็นพี่ใส่สีอื่นเหรอโน
เคยเห็นแต่ดำขาวอ่ะ
เคยเห็นชมพูดำไหมล่ะ
นี่ไง ชมพูดำเปลี่ยนแนวไงพี่
อ๋อ
เป็นเอกลักษณ์เลยทีนี้
อุ้ยหนูขอโทษหนูขอโทษ
ปาก็ไปเตรียมตัวเล่น airdrop บ้านเนาะ ใช่ไหม airdrop ก่อนแล้วก็
<laughs>
ได้พี่เนี่ยเดี๋ยวไอ้ดอก
airdrop บ้านเนาะเออใช่ใช่วันนี้ก็คุยกันพอละได้พอได้อรรถรสกันละเนาะ
ธรรมดาแล้วก็ไปดอกบ้าน
ครับพี่
พอได้เนื้อความใจความอะไร
นั่นแหละพี่แต่ที่จริงมันก็แล้วแต่เสียไม่ได้แหละแล้วแต่หมึกกันแหละแล้วแต่พี่ต๊อดแล้วแต่พี่เปาถูกไหมล่ะว่า
แต่แล้วจะผมได้ไงอ่ะ
ยังไงถูกไหมล่ะ
มัน
เอ้า
ไม่หรอกมันก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน ถามว่า เรื่องอันนี้เอาเรื่องไหนก่อนอ่ะพี่งงไปหมดแล้ว
ตอนนี้ผมมันไม่ได้ติดเรื่องนั้นแล้วไอ้หมายถึงว่าเรื่องไอ้เรื่องนั้นอ่ะมันติดอยู่แล้วพี่เพราะว่าถ้าไม่ติดอ่ะไอ้หมึกชวนมาใช้ผมก็มาใช้นานแล้วพี่
อืมอืม ใช่
เพราะพี่ก็รู้ว่าที่ผมหลบมาสีชมพูเพราะอะไรถูกไหมล่ะพี่
เพราะอะไรอ่ะ
อ้าว
เพราะเรื่องเพราะ เสียไม่ได้เหรอหรือว่าไง
มันก็หลายๆอย่างพี่มันก็หลายหลายหลายแก๊งเนาะกดดันอ่ะตอนนั้นมันก็หลายแก๊งตอนนั้นนะพี่มันไม่ใช่แค่เสียไม่ได้พี่ถูกไหมล่ะ
อ่าอ่า เออ แต่ตอนเนี้ยแบบแต่ตอนเนี้ยแก๊งโกะมันก็แบบก็ต้องก็พูดตรงๆก็คือแบบก็แบบ มันไม่มีใครอยากสู้อ่ะพูดตรงๆนะ
โอ้โหพี่ไม่จริงหรอกพี่
เออจริงๆอะพูดตรงๆอะพูดตรงๆเลยจากใจเลย
ผมไม่มีอะไรเลยพี่ผมเพิ่งมาแค่ 6เดือนเอง
นี่จากใจจากใจคนเล่นจากใจคนดูจากใจสังคม FiveM เลยอะอันนี้พี่พูดให้หมดเลย ไม่มีใครเขาอยากแบบมันสู้ไม่ได้ครับมันสู้ไม่ได้นี่ยอมอันนี้ต้องยอมจริงๆครับอันนี้ยอมจริง
โอ้พี่เปาพี่อย่าอวยอย่างนั้นพี่ เวลา พี่เวลาขึ้นไปสูงแล้วไม่มีบันไดมันตกลงมาเจ็บพี่เอ้ยพี่ชาย
เออ ก็ยืนสูงแบบโดดเดี่ยวไงเราสามารถปีนขึ้นไปคนเดียวได้โดยที่ไม่ต้องเข็นฆ่าใครไงนึกออกไหมล่ะ เออถูกไหม
ก็ถูกครับพี่ก็ถูกแต่ว่า
ก็ตอนเนี้ยก็ต้องยอมรับว่า RR เนี่ยเอออันนี้ก็พูดตรงๆก็ยอมรับว่า RR เนี่ย ไอ้นี่สุดโหดสุด
เลยโอ้ไม่จริงพี่ผม
เออ <coughs> เออนี่คือโหดสุดก็คือเอาว่าจะ airdrop บ้านนี่พวกพี่เคยได้ไหมล่ะดูปืนดูอะไรแต่ละอย่างอ่ะอืม
โอ้พี่ วันนี้พี่ได้สองลูกนะวันนี้ผมก็ได้สองลูก
ก็พวกเราแบบถ้าอ่ะบางทีบางตี้อาร์ก็ได้สามอย่างเงี้ยคือบางครั้งอาร์ก็ได้สามบางทีก็ได้สี่อย่างเงี้ยเก็บหมดอย่างเงี้ยแล้วแบบถามจริงแล้วพวกพี่จะเอาอะไรไปสู้พวกพี่ก็สู้ไม่ได้พวกพี่ก็อยู่ใน phase ฟาร์มอะไรอย่างงี้ไงถูกปะล่ะ
แล้วถ้าพี่ไม่ได้อยู่
เออ
phase ฟาร์มพี่ชาย
อะไรนะ
ถ้าพี่ไม่ได้อยู่ใน phase ฟาร์มล่ะครับ
phase
ถ้าแบบพี่
ฟาร์มมันยาวช่วงเนี้ย phase ฟาร์มมันยาว ตอนเนี้ยในใจพี่เนี่ยยังไม่ได้คิดต่อว่า phase ฟาร์มมันจะถึงขั้นไหนอะไรเงี้ยเพราะว่า phase ฟาร์มพี่พวกพี่เปามันยาวไง อืม มันยาวมากเพราะว่าพี่ยังไม่ได้โฟกัสหลังจากว่าเออฟาร์มเสร็จแล้วกูจะทำยังไงวะฟาร์มเสร็จแล้วกูจะเอาไงต่อวะยังไม่คิดเลย ตอนนี้ฟาร์มอย่างเดียว
เอาอย่างนี้รอบเพราะมันยาว
ใช่เอาของเอาอะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ย ใช่
นั่นแหละนั่นแหละผมเข้าใจพี่เปาผมเข้าใจพี่
อืมอืมอืม
ที่ผมก็ไม่ได้มีอะไรเสียไม่ได้หรอกก็นั่นแหละที่พี่บอกอะหมึกว่าสุดท้ายแล้วถ้าอยากพี่กลับไปใส่อะใช่ไหมมัน
ใช่
พี่ก็อยากใส่กับเองแค่สองแก๊งอะ พี่บอกกันนี้แค่นี้แล้วกัน
พี่ก็ไปถามอีกแก๊งเลยว่าเขาโอเคป่ะ
อืม
ไม่มันก็อยู่ที่มึงถ้ามึงอยากให้กูใส่หรือมึงอยากให้เขาใส่ล่ะ สุดท้ายมันก็คือโอเวอร์ คำพูดที่พี่ตอนพูดกับพี่ถูกปะล่ะหรือไม่จริง มึงจะเถียงว่ามันเป็นที่แก๊งอื่นไหมล่ะ
ไม่รู้ผมแค่คุยกับพวกพี่แก๊งอื่นผมไม่ได้ไปคุยด้วย
ใช่ใช่
พี่ก็บอกพี่ก็พูดให้ฟังนี่ไง
เอาให้มันเกี่ยวเอาให้ไม่เอาแค่มันเกี่ยวแค่สองแกงก็พอสมมติว่าอาร์ก็เอากับเสียไม่ได้แบบเกี่ยวกับเสียไม่ได้ก็พอแต่ก็อย่างที่บอกเลยว่าตอนเนี้ยมัน พวกพี่อ่ะแบบไม่พร้อมจะไปสู้อาร์ได้ยังไงล่ะใช่ปะล่ะ
มาพี่เปาผมไม่ได้หมายถึงว่ากับพวกผมเลยพี่ผมหมายถึงว่าถ้าหมึกอะคิดว่า
อืม แค่ ไร้รักก็พออย่าถึงต้องขนาดต้องไร้หัวใจกันเลยขอร้อง
<laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอ็กพี่โอ้พี่เปาดูพี่
เจ ด
อืม
เปาพูดว่ะโอ้ผมไม่ได้หัวใจพี่ผมก็มีหัวใจ่พี่ชาย
จริงๆ ใช เออไร้รักก็พอแล้วไม่ต้องไร้หัวใจหรอก หัวใจอะมีบ้าง อืม ใช่ปะล่ะ เห็นอกเห็นใจกันพึ่งพาอาศัยกัน
ครับพี่
ก็อยู่ด้วยกันได้ถูกไหม
ก็อยู่ด้วยกันได้พี่แต่ว่า
อืม
สุดท้ายตอนนี้พี่ใส่สีดำไหมพี่ผมใส่สีชมพูไหมพี่ถูกไหมล่ะ
อ่ะงั้นพี่เปลี่ยนคนเดียวพี่รอดเดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนให้
ไม่เปลี่ยนหรอกพี่น้องในแก๊งพี่ทุกคนมันก็อยากใส่สีดำพี่
อืม พี่ไม่รู้หรอกเรื่องเสียสีดำสีอะไรอ่ะอ่ะฟังนะพี่ไม่รู้หรอกว่าสีดำสีอะไรอ่ะแต่ตอนเนี้ยแบบมันก็พูดตรงๆคือมันไม่มีอะไรแบบไม่มีใครไหวกับอาร์อยู่แล้วอ่ะอืม ใช่
ผมว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นนะพี่ เปาจริงๆนะพี่เพราะว่าถ้าไม่ไหวกับผมถูกไหมพี่
ยังไง อืม
ผมว่าไม่ว่าจะเสียไม่ได้หรือโอเวอร์เขาก็ไม่น่าใส่สีดำนะพี่
กูพอรู้ละ
ก็แสดงว่าโอเวอร์เสียไม่ได้ก็ต้องคิดว่าแบบก็ ผมก็แบบว่าไม่ได้แบบว่า อันนี้พี่ถูกไหม เพราะทุกๆแก๊งก็ต้องคิดว่าตัวเองคู่ควรสีดำหมดเลยพี่ต้องพูดได้หลักความจริงถูกไหมล่ะพี่เพราะว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่ผมบอกอะพี่เราคุยกันผมไม่ได้โกรธอะไรไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดเสียไม่ได้หรือโอเวอร์อะไรหรอกพี่แต่ว่าสุดท้ายเรื่องสีสูทหรือว่าเรื่องคนในแก๊งอะน้องๆในแก๊งมันก็ต้องมาก่อนเป็นอันดับแรกถูกไหมล่ะครับพี่
เข้าใจเข้าใจความรู้สึกน้องในแก๊งก็ต้องมาก่อนอยู่แล้วอันเนี้ย
ใช่ครับพี่
เข้าใจ
ผมขอหม่ำกะเพราเรื่องนะพี่นะ นั่นแหละหมึกไปเล่นไอ้ดอกเถิดน้องไม่เป็นไรหรอก พี่ใส่สีชมพูดีแล้ว
ก็แบบโกรธก็ยังไม่ติดใจอะไรใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้ติดใจครับพี่ไม่ได้ติดใจ แต่ผมพูดกับหมึกไปแล้วว่าถ้าพูดเสียไม่ได้ทุกคนตรงนี้แหละว่าถ้าอยากให้ผมกลับไปสีดำอ่ะ ก็ให้มันมีแค่เราสองแก๊งดีกว่า
นั่น
เพราะผมมาติดใจกับคำพูดตั้งแต่วันนั้นนะพี่ มันฝังใจนะพี่เนาะ
โอ้มันจะฝังใจอะไรขนาดนั้นมาเดี๋ยวพี่ไปถอนออกมาให้มาฝังใจอะไรขนาดนั้น
เอาจริงๆ แล้วพี่ไม่ถอนให้ผมเลยพี่เปาพี่
หืม ไม่ถอนจากเราคนเดียวไงไม่ถอนจากเรา
<laughs> พี่ไม่ถอนอีกแก๊งให้หน่อยดิพี่สีดำอ่ะ
ยังไง
เราจะได้ใส่กันสองแก๊งไงพี่ ไร้ลักเสียไม่ได้สีดำ
ก็เดี๋ยวพ้นช่วงเฟสฟาร์มไปก่อน อืม ใช่ พ้นช่วงเฟสฟาร์มเฟสอะไรไปก่อนค่อยว่ากันช่วงนี้ อยากแบบ <coughs> สงบเสงี่ยมเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยก่อนไง
พี่ผมก็ไม่ได้รีบแล้วพี่นะผมก็อยู่นี่แหละผมก็ใส่สีชมพูเนี่ยมันก็น่ารักดีพี่
ใช่มันก็ดูแบบตะมุตะมิดี
คือตอนสภาพผมตอนนี้คือบอกใครอะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะพี่ฟาร์มอย่างเดียวอะเมื่อก่อนแวะทุกซอยอะ
ใช่
โอ้ยฟาร์มแป๊บเดียวเกาะก็40,000-50,000ตัวแล้ว
ชดใช้กรรมตอนเนี้ย โอ้40,000 ตัว
แต่พูดจริงนะไอหมึกพวกพี่ไม่มีของเล่นไม่มีของเลยจริงนะ
ในฝันผมอะพี่ โอ้ถ้าของพี่เรียกไม่มีของผมก็ศูนย์อะ
เออ
เพราะผมก็แวะมาตลอดพี่ดูดิเมื่อก่อนผมก็เล่น
เอา
มีอะไรเล่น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 ตลอดอะ
แล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราโกรธจะไม่แวะไหนเลยเหรออันนี้ถามไปเฉย
แวะฮิโรชิไปแล้วไงพี่
อ๋อ
ผมไม่ตีใครก่อนนะพี่ถ้าเขาไม่แบบมีปัญหากับผมหรือว่าอยากตีกับผมอะเพราะผมก็ไม่มีเหตุผลต้องไปตีคนอื่นนะพี่
อ๋อคือจะไม่เริ่มก่อนใช่ไหม
ก็ไม่ใช่อย่างนั้นพี่ก็ไม่ได้มีปัญหาใครผมก็ไม่รู้จะไปตีเขาทำไมอะพี่ อย่างเสียไม่ได้อย่างโอเวอร์อย่าง
อ่า
ไดมอนด์เฮดหรือว่าอย่างฮิโรชิผมก็ไม่ได้ที่ผมตีฮิโรชิเพราะว่ามันก็เป็นกระชับมิตรเป็นเรื่องที่พี่ต๊อดขอไว้แบบของขวัญวันเกิดแบบว่าเล่นให้ดูหน่อยได้ไหมเล่นกันหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยพี่ต๊อดก็ไปเล่นกับฮิโรชิก็มาเล่นกับพวกผมอะไรเงี้ยพี่ถูกไหมล่ะ
อ่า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 
story ที่แล้วใช่ก็เล่นกันสนุกไม่ได้ซีเรียสอะไรกัน
อ่า
ผมเล่นได้ทุกแก๊งอะพี่ที่จริงอะพี่ก็รู้อยู่พี่เปา
นี่กูขนลุกเลยสัตว์ เออเข้าใจเล่นทุกแกงเล่นทุกแกงอยู่แล้วล่ะ มันพูดดิ
ให้พวกพี่เดินดีแล้วพี่ผมอย่าให้พวกผมเดินเลยพี่
หมึกเบิกไป airdrop ไหมเดี๋ยวต้องเตรียม
ครับ ไปพี่
โกไป
พี่ผมไปเตรียมตัว airdrop เหมือนกันครับพี่ชาย
ใช่ใช่ใช่
ว่างครับพี่เปา
อย่าไปคิดมากนะเบาได้ก็เบานะเบาได้ก็เบานะน้อง
ผมเดินเบาอยู่นะครับพี่เจอครับ
ครับผม
เจอครับพี่ชายเจอครับผมเจอโน
ครับพี่โกเจอพี่พี่มิเจอครับพี่
ครับผม
ไปไงอะหมึกกูไปด้วยได้ไหม
กูมีรถมางั้นมานี่
กูไปด้วย
โอ้ก็กูอีกแล้ว
อันนี้ไอหมอโนรินใช่ไหม
ใช่พี่โนรินมา
<laughs>